รอมานานที่จะใช้แว่น VR เล่นเกมจากมือถือ เพราะว่าจอมือถือมันเล็ก ถ้าหากว่าเราใช้แว่น VR ซึ่งมีจอภาพขนาดใหญ่เล่นเกมมือถือได้คงจะดี ซึ่งณตอนนี้ PICO4 Ultra สามารถทำแบบนั้นได้แล้ว PICO4 Ultra สามารถเล่นเกมจากมือถือได้ด้วยจอใหญ่ๆ แล้วก็เล่นได้ราบลื่น โดยใช้โหมดการสะท้อนหน้าจอมือถือที่เพิ่งออกมาใน OS เวอร์ชัน 5.12.0U ที่เพิ่งออกมาเมื่อเดือนพฤศจิกา จะเห็นว่าเมื่อเราเข้าโหมดสะท้อนหน้าจอจากมือถือมา เราสามารถจะใช้มือถือในการควบคุมการเล่นเกมได้ ภาพที่เห็นถ้าเทียบก็เทียบได้กับจอ ทีวีขนาดใหญ่เลยครับ 70 นิ้ว 80 นิ้วเลย นะครับ แถมภาพยังให้รายละเอียดที่คมชัด มีเสียงที่ ไม่ delay ไม่ lag ทำให้การเล่นเกมจากมือถือสามารถทำได้ อย่างง่ายดาย โดยใช้โหมดสะท้อนหน้าจอของ PICO4 Ultra แล้ว ใช้ตัวแอป Pico VR ในการสะท้อนหน้าจอออกมาเห็นไหมครับ การเล่นเกมสามารถทำได้อย่างราบรื่น อาจจะมีการเปิดเรื่องของการแสดงจุดสัมผัส บนมือถือของเราเล็กน้อยนะครับ อย่างตัวนี้ที่ทดสอบใช้ Wi-Fi จาก Hotspot ของมือถือนะครับ เห็นไหมครับ ราบรื่นเล่นได้อย่างสนุกสนาน ไม่ทำให้เรารำคาญ เราสามารถนำไปเล่นนอกสถานที่ได้แล้วกับ PICO4 Ultra